วันนี้ Open อุดรค่ะจะพาทุกคนไปเที่ยวชมบรรยากาศงานทุ่งศรีเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ งานทุ่งศรีเมืองมีปีละครั้งนะคะ ในงานมีหลากหลายโซนค่ะ เริ่มด้วยการเดินที่โซนสวนสนุกของเด็กๆนะคะ มีทั้งชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนบ้านบอลแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ พาลูกๆหลานๆมาสนุกโซนนี้ได้ เล่นเสร็จแล้วก็เดินไปหาของอร่อยทานกันค่ะ มีทั้งขนมไส้ชานมยักษ์ พี่คนขายก็แต่งตัวเป็นยักษ์ตามชื่อขนมไปด้วยค่ะ เดินถัดไปหน่อยนะคะก็จะเห็นร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปาก ร้านขนมครกที่เป็นกระแสดังมากๆ คนต่อคิวเยอะแน่นร้านเลยค่ะ ใครผ่านโซนนี้ต้องลองนะคะ ทอดมันกุ้งชิ้นใหญ่ๆ กลิ่นหอมๆ อดใจไม่ไหวค่ะ จัดไปหนึ่งชุด ต่อด้วยของหวานอย่างไอติมหลอด นี่ก็ไม่ค่อยเห็นตามตลาดทั่วไปเท่าไหร่นะคะ ปิดท้ายกับปลาหมึกย่างด้วยเตาถ่าน กลิ่นหอมกรุ่นค่ะ แล้วบดด้วยเครื่องเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ ส่วนที่บริเวณเวทีกลางนะคะจะมีการแสดงหลากหลายเป็นประจำทุกวันจนจบงาน แวะไปชมกันได้ค่ะ โซนวิถีคนวิถีควาย มีน้องควายตัวใหญ่ๆ ให้ได้ถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิด น่ารักมากๆค่ะ เราพาไปปิดท้ายด้วยโซนของกาชาดจังหวัดอุดรธานี ด้วยการร่วมสนุกตกรางวัลเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น เดินไปที่ซุ้มแล้วซื้อบัตร จากนั้นก็เดินไปยังบ่อรางวัลเพื่อตกหลอดมหาโชค มีรางวัลให้ลุ้นกันมากมายค่ะ งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานียังคงสามารถมาเดินสัมผัสบรรยากาศกันได้นะคะ วันนี้จนถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ ใครที่ยังไม่ได้มาห้ามพลาดค่ะ